สวยปะ เลิศ แม่ ถอดกระโปรงไปเปลี่ยนกับฉันเร็วแม่ฉันมาเร็วเร็ว เฮ้ยเออรู้แล้ว
กี้ลูกแม่
แม่คะแม่จะไปไหนล่ะคะ
แม่จะไปตลาด เอ้า แล้วนี่ลูกเต้าเหล่าใครล่ะเนี่ย โอ้ยดูแต่งตัวเขาสิ เหมือนสกอย สงสารพ่อแม่เธอนะ เนี่ยคงไม่รู้ละสิ ว่าลูกสาวตัวเองอะแรดขนาดไหน
นี่คุณป้า ว่าใครไม่ทราบคะ
ก็จะว่าใครล่ะ ก็ว่าเธอนะสิ
กี้
และนี่ใครอีกคนหนึ่งล่ะ ดูแต่งตัวไม่น่าจะใช่คนดีเลย
ไปกันเถอะที่รักไป ไป
แฟนน้ำว้าเขาอะค่ะแม่
ตายเด็กสมัยนี้ ชิงสุกก่อนห่าม ใครเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ก็อกแตกตายเลย เชื่อแม่นะลูก อีกหน่อยอ่ะ มันต้องท้องไม่มีพ่อ อ่ะ กินรองท้องไปก่อน
ขอบคุณนะคะแม่อ่ะ แม่จะไปตลาดใช่ไหมคะงั้นแม่รีบไปเลยค่ะเดี๋ยวของอร่อยจะหมดซะก่อน ไปค่ะไปค่ะ ค่ะไปค่ะ รอนานไหมคะที่รัก
นานแค่ไหนก็รอได้ ว่าแต่จะแต่งชุดแบบนี้ไปจริงๆเหรอ
ใครบอกล่ะ
แบบนี้แหละค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย
อ่ะเอาชุดของเธอคืนไป แล้วก็ชุดของฉันอะเธอค่อยเอามาคืนฉันพรุ่งนี้ก็ได้
แป๊บนะจ๊ะ มาเลยจ้ะ <laughs>
ไว้หน้าไม่อาย นี่ ยืนถอดกระโปรงกลางถนนเนี่ยไม่อายผีสางเขาบ้างหรือไง เนี่ยฉันขอเตือนนะเราอ่ะยังเด็กอยู่กลับเนื้อกลับตัวก็ไม่สายสงสารพ่อแม่เธอบ้างเนี่ยป้าเตือนน่ะก็เพราะความหวังดีนะเนี่ย
อืม กี่โมงแล้วอ่ะ
ห้าโมงแล้ว เอ้า จะไปแล้วเหรอ ไม่อยู่ต่ออีกหน่อยอ่ะ
โอ๊ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวแม่ว่า ไว้วันหลังจะแอบมาหาใหม่แล้วกันนะ
นั่นใครอ่ะ เมียว หืมไอ้เจ้าดำนะ วันวันหนึ่งไม่รู้จักทำงานเกิดมาเป็นแมวเนี่ยสบายจริงๆนะเนี่ย เป็นอะไรอ่ะกี้อ้วกยังกับคนท้องเลย ไปแม่ว่าไปหาหมอดีกว่าไหมเดี๋ยวแม่พาไปไปแต่งตัวนะลูกนะ
ไม่ต้องอะค่ะแม่ คือช่วงนี้หนูเรียนหนักสงสัยเครียดลงกระเพาะค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูแต่งตัวไปเรียนก่อนนะคะ
เอ้า ไม่สบายแล้วมาทำไมวะ
เบ ฉันว่า ฉันท้องอะ
อ้าวเหรอ ท้องกับใครอ่ะ
พูดงี้ได้ไงอะฉันเป็นเมียแกนะ ฉันก็ต้องท้องกับแกสิ
<laughs> เดี๋ยวนะ ผู้หญิงแรดๆอย่างเธอเนี่ยนะฮะไปนอนกับใครมากี่คนแล้วล่ะฮะ
พูดงี้หมายความว่าไงอะ
คนแบบเธอเนี่ย มันไม่เหมาะเป็นแฟนฉันหรอกคนอย่างเธอมันก็เป็นแค่คู่นอนอ่ะคนแบบเธอไม่เหมาะกับเป็นแม่ของลูกของฉันเลยสักนิดบอกให้
ไอ้เบ แกจะไม่รับผิดชอบใช่ไหมพูดแบบเนี้ย
ไอ้หยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุด
ปวดท้องอ่ะอ๋อ เบ กี้ปวดท้อง อ๋อ อ๋อ โอ๊ยเบ เบช่วยด้วยเบกี้ปวดท้องอ๋ออ๋อ เบ นั่นเบจะไปไหนอะ
ฉันก็จะไปอยู่กับเมียใหม่เข้าใจนะบ๊ายบายลาก่อน
เบเบไอ้สารเลวเบ แม่ ช่วยกี้ด้วยกี้ปวดท้องแม่ แม่ แม่จ๋า แม่ช่วยกี้ด้วย แม่ กี้ขอโทษ
ลูกกี้ลูกกี้อยู่ไหน ลูกฉัน ลูกฉันอยู่ไหน ลูกกี้ ลูกกี้
คุณป้า คุณป้าเป็นอะไรคะ
เธอเธอเองเหรอเธอเห็นลูกฉันไหม
ไม่นะคะ หนูไม่เห็นกี้มาเรียนสองวันแล้วอะค่ะ
กี้เขาหายไปจากบ้านสองวันแล้ว แล้วเขาโทรมาขอโทษฉัน แล้วสายก็ตัดไปพอฉันโทรกลับไปเขาก็ไม่รับ ฉันสังหรณ์ใจอะว่าจะเป็นอันตรายกับเขาอะ ฉันสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมเธอช่วยฉันตามหากี้หน่อยนะ เออช่วยฉันด้วย
เออเออคุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า คือหนูรู้นะคะว่าแฟนกี้พักอยู่ที่ไหน แต่หนูไม่แน่ใจนะคะว่ากี้จะไปหาเขาไหมอะ
ช่วยพาฉันไปที เก เกลูกแม่ เก ทำไมลูกเป็นแบบนี้ ทำไมเลือด เลือดเต็มไปหมด เก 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 เกฝืนสิลูก
ป้าคะ กี้เขา ไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ
ไม่จริงไม่จริง ทำไมกี้ทำแบบนี้ แม่ส่งให้เรียนทำไมไม่เรียนล่ะลูก ทำไมถึงอยากมีผัว จนไม่เหลือทางอนาคตไม่เหลือลมหายใจแบบนี้ กี้ กี้ กี้
พี่ไอเนี่ยแหละที่มันขืนใจหนู
ไอ้นี่เหรอที่มันกล้าขืนใจน้องกู พวกมึงกระทืบมันให้เละเลยนะ เอาชนิดที่ว่าไปทำกับใครที่ไหนไม่ได้อีก
กี้ เห็นไหมลูกไอ้คนที่มันทำร้ายลูกมันได้รับผลกรรมแล้ว ลูกไม่ต้องห่วงทางนี้นะลูก ลูกไปสู่สุคตินะลูกนะ
เก็บไว้ในนี้แหละ
พี่เบแสงตรงนี้กำลังสวยเลยพี่มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เอาสวยๆเลยนะ เป็นไงสวยไหม
มันไม่ค่อยสวยเลยอะพี่
เอ้าทำไมล่ะบิวปกติบิวถ่ายรูปสวยจะตาย
อืม สงสัยหน้ามันจะมืดอะพี่ งั้นพี่ลองถอดหมวกดูดิ เผื่อหน้ามันจะสว่างขึ้นอะ
โอเคโอเคได้ได้ เป็นไงหน้าพี่สว่างขึ้นไหม
สว่าง สว่างเลย สว่างจ้าเลย
ถ้าสว่างแล้วพี่ว่าเรามารีบถ่ายดีกว่านะมามาเร็ว
ไม่ถ่ายละ
ทำไมอ่ะบิวมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ซ่อนได้ซ่อนดีจริงๆนะไอพี่เอเงินเนี่ย
โอ๊ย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  เฮ้ยเงินพี่ โอ้ยเงินพี่โอ้ไม่นะ ที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด หรือ
ทางนี้เลยค่ะพี่
ชิบหายแล้วกู
นี่ค่ะพี่กล่องลังเสื้อผ้าที่ฉันบริจาคเสื้อผ้าของฉันเนี่ยสภาพดีทุกตัวเลยนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยฉันก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ยกไปได้เลยนะคะ
ต้องขอบคุณคุณบิวมากเลยนะครับ ที่เมตตากับเด็กๆที่ยากไร้
ค่ะ
อืมหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าเสื้อผ้าฉันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
งั้นคุณบิวช่วยผมยกหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ค่อยๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
สวยแล้วเนี่ยเบนี่จะไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ฮัลฮัลโหลบิว
ฮัลโหลพี่เบ พี่อยู่ไหนเนี่ย ฉันเดินตามหาพี่ทั่วบ้านแล้วก็ไม่เจอ
เอาไงดีวะเนี่ยกูขืนบอกความจริงไปเนี่ยมีหวัง ความแตกแน่เลยว่าเราซ่อนเงินอ่ะเฮ้ยเอาไงดีวะ นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปโผล่ที่ไหนเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยไอ้เบเอ้ย
ฮัลโหลพี่เบ พี่เบ ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
เอาก็เอาวะ เออเออบิว เออพี่บอกแล้วพี่อยู่ที่ไหนอะแต่ว่าบิวอย่าโกรธพี่นะ
อยู่ไหน
เออคือพี่ อยู่ในลังที่บิวบริจาคอะจ๊ะ
ว่าไงนะ
ถึงว่าทำไมกล่องมันหนักจัง ที่แท้ก็มีคนอยู่ในนี้นี่เอง
พี่เบ ออกมาจากกล่องได้แล้ว พี่เขาจะได้รีบเอาของไปบริจาค
จ้ะจ้ะ โอ้ย
มาช่วยผมยกหน่อย
ทำไมถึงเข้าไปอยู่ในกล่องลังได้
เออ
พูดมา อย่าอ้ำอึ้ง
เออก็ก็ได้จ้ะพี่พี่พูดก็ได้อะคือก่อนที่พี่จะเข้าไปอยู่ในกล่องลังนั้นอะพี่กำลังเอาเงิน ใส่ไว้ในหมอนอะ แล้วพอบิวมาพี่ก็เลยตกใจอะพี่ก็เลยรีบเข้าไปแอบในลังก็แค่นั้นเอง
ว่าไงนะ นี่พี่เอาเงินไปซ่อนอีกแล้วเหรอพี่เบ พี่เบ ฉันบอกพี่กี่รอบแล้วอะว่าถ้าพี่อยากเก็บเงินอะให้เอามาฝากฉัน พี่ก็รู้ว่าฉันไม่ใช้ในส่วนของพี่อยู่แล้ว
พี่ก็รู้ว่าบิวอะไม่เอาเงินในส่วนของพี่มาใช้หรอกแต่
แต่อะไร
แต่ บิวก็รู้ว่าถ้าพี่ฝากเงินไว้กับบิวอะกว่าพี่จะขอมาใช้มันก็ยากเย็นอะพี่ก็มีของที่พี่อยากได้เหมือนกันนะ
ก็เพราะว่าพี่เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไง ฉันก็เลยไม่ให้พี่เนี่ย
แต่เงินนั้นน่ะพี่เป็นคนหามาด้วยตัวเองเลยนะ
ฉันรู้ว่าพี่หามา แต่ฉันไม่อยากให้พี่หมดเงินไปกับเรื่องที่มันฟุ่มเฟือยอ่ะ พี่เข้าใจฉันไหม
ก็ไอ้พวกโมเดลพวกของเล่นอะแล้วก็ พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยมันฟุ่มเฟือยตรงไหนอะ
ใช่สิพี่เบ นานๆทีเนี่ย ฉันไม่ว่าอะไรพี่หรอกนะ แต่เนี่ยพี่เล่นช็อปทุกวันทุกเวลาที่พี่ว่างอ่ะ โอ้โหพี่เบแบบนี้มันไม่ไหวนะ
บิว โดนด่าอีกแล้วอะ อะไรวะ
นั่นแหละแม่ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะให้พี่เบย์เนี่ยเลิกซ่อนเงินสักที
ก็ถ้าเองอ่ะไม่อยากให้ผัวเองซ่อนเงินน่ะเองก็แบ่งให้มันใช้บ้างสิ ไม่ใช่เก็บไปคนเดียวซะหมด
ฉันก็เก็บที่ในส่วนที่เราต้องใช้จ่ายภายในบ้าน ส่วนใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยเราก็รวมกัน
นั่นไง เองเก็บเงินมันหมดเลยใช่ไหมล่ะมันถึงได้ซ่อนเงินแบบนี้
ถ้าฉันไม่เก็บอ่ะ มันก็ไม่พอใช้สิแม่ พี่เบย์อะมันชอบเอาไปซื้อของเล่น เติมเกม ซื้อของสะสม โห ไหนจะเสื้อผ้ารองเท้าอีก มันไม่ได้นานๆทีนะแม่ นี่มันซื้อทุกวันเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ นี่ผัวเองใช้เงินเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิแม่
หืม อย่างนี้ต้องเปลี่ยนความคิดสมัยแล้ว ทีแรกอะ คิดว่าเองอะเคี่ยวซะจนเกินไป ที่ไหนได้ ผัวเองก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่
บอกให้มันเอาเงินมาฝากที่ฉันเนี่ย มันก็ไม่ฝาก ชอบเอาไปซ่อน แม่ แม่พอจะมีวิธีที่ทำให้พี่เบนเนี่ยเลิกซ่อนเงินบ้างไหมอะ
จะว่าไป มันก็มีนะ
จริงเหรอแม่ วิธีอะไรอะ
เองต้องทำตามที่ข้าบอก แต่ว่า ต่อไปเนี้ย เองสองคนน่ะ ต้องหันหน้าคุยกันเรื่องเงินทองเนี่ย ถอยกันคนละก้าว เพื่อความสุขของเองทั้งสองคนเข้าใจไหม
อ่า เข้าใจจ้ะแม่
เข้าใจก็ดีแล้ว
รอบที่แล้วเนี่ย โดนจับได้รอบนี้ไม่พลาดแน่ ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีฝุ่นซะด้วย หวังว่าบิวคงไม่เอาไอ้เครื่องนี้ไปใช้หรอกนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยใส่หมดเลยก็แล้วกัน โอเค
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
โจรเข้าบ้านช่วยด้วยโจรเข้าบ้าน
หยุด อย่าเสียงดังถ้าขืนเสียงดังแล้วก็ข้าจะยิงให้แกไส้แตกแน่
นี่ พวกแกต้องการอะไรวะ
ไม่ได้ยินตั้งแต่ทีแรกแล้วไง มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
เออก็ได้
เร็วๆ แค่นี้เองเหรอ
เออก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
ข้าไม่เชื่อเอ็งอย่ามาลุกเล่นของข้า
แกไปเอาเงินทั้งหมดที่แกมีเอาไม่บ้านเร็วๆไม่งั้นแกไม่ได้เห็นแสงตะวันรุ่งเช้าแน่ เร็วๆเลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันเอาเงินที่ฉันซ่อนเมียไว้ให้ก็ได้โอ้ย
เร็วๆ เอามาให้หมด โอ้ นี่แกซ่อนเงินเมียเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยรู้อย่างเงี้ยฝากเงินไว้ที่บิวดีกว่าไม่น่าเอามาซ่อนไว้ที่บ้านเลยเราโอ้ย เฮ้ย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 
อยู่เฉย
เฮ้ยเฮ้ยไป เฮ้ยมันแน่นแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนวะไอ้เจ้ากระจอกกลับมาแล้วเว้ยเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่เดี๋ยวนะไอ้จอกกระจอก
พี่เบย์ พี่เป็นไรอ่ะวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
บิวโจรเข้าบ้านเราอะ
อะไรนะ โจรงั้นเหรอ
บิวคือ พี่ขอโทษนะ ต่อจากนี้พี่จะไม่ แอบซ่อนเงินบิวอีกแล้วอะพี่จะเอาเงินนั้นอะ ฝากไว้ที่บิวคนเดียวเลยนะ แต่ตอนนี้พี่ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วต้องไปตามจับไอ้โจรสองคนนั้นอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไม่ต้องไปหรอก
เอ้า ทำไมอะบิว
เงินทั้งหมดของพี่มันอยู่ที่ฉันไง
เฮ้ยเงินพี่ไปอยู่กับบิวได้ไงอะ
ก็พวกข้าสองคนนี้แหละ ที่เป็นโจรไปปล้นเงินเองอ่ะ
อะไรนะ
ใส่รองเท้าด้วยนะแม่ โอ๊ย ไปแม่
นี่ บิวกับแม่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็ต้องการดัดนิสัย ที่เองชอบซ่อนเงินไงล่ะไอ้เบ
แม่ แม่หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า ถ้าเองจะเก็บเงินน่ะ ต้องไปเก็บที่บัญชีของบิวเขา ไม่ใช่ไปหาซ่อนเงินไว้แบบนี้ และถ้าเกิดเหตุการณ์มันเหมือนวันนี้ เองจะไม่เหลืออะไรเลยนะเบ และอีกอย่างหนึ่ง เกิดบ้านเองโดนไฟไหม้อ่ะ เงินเองอ่ะมันก็จะวอดวายไปกับไฟเลยเข้าใจไหมเบ
พี่เบ ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็เพื่อให้พี่เห็นคุณค่าของเงินนะ พี่เข้าใจฉันไหม
พี่เข้าใจแล้วอ่ะพี่ขอบคุณบิวกับแม่มากเลยนะที่ช่วยเตือนสติให้อ่ะ เออเงินอ่ะบิวเก็บเอาไว้เถอะนะ พี่ไม่เอาแล้วล่ะ เก็บไปกับบิวทั้งหมดแหละ
ขอบคุณนะพี่ ฉันสัญญานะว่าฉันจะดูแลเงินเนี่ยให้ดียิ่งกว่าชีวิตของฉันอีก